สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานสภาพสวยๆมาฝากนะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้ 1.8 ตัว E ครับ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2012 นะครับ รถคันนี้ไม่มีชนเลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับครับ สภาพสวยครับ จัดทรงใส่ชุดแต่งมาจากโรงงานนะครับ ลองชมดูได้นะครับ สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นปึกครับ อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบาย ดูแลไม่ยากไม่แพงอะไรสุดจะเยอะครับ เยอะมากๆ ราคาก็เลือกได้ครับ จะซ่อมเกรดไหนเอาเกรดไหนอะไรมีเยอะจริงๆครับ คันนี้ใช้งานแล้ว 180,000 ถึง 190,000 กิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ผ่อนได้ 5,700 โดยประมาณนะครับ ผ่อน 5 ปีนะครับ ใครจะตัดสดนะครับ 275,000 ก็ไปเจรจาต่อรองกันนะครับ รถสวยสภาพดีมากครับ ภายในใหม่เอี่ยมดูเบาะหนังนะครับ ตึงๆ แน่นๆ ไม่มีแตกเลยครับ ลองชมเช็คดูได้นะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake ครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้าซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบสมบูรณ์ กว้างขวางนั่งสบาย อึดถึกทนใช้ง่ายใช้คล่อง ดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ ลองชมดูก่อนนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานจริงจังนะครับ Altis เป็นคำตอบที่ดีที่สุดแน่นอนครับ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Altis นะครับ แนะนำให้เข้าที่แฟนเพจ จะมีคนที่ใช้งานอยู่จริงนะครับ จะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนครับ รถสวยสภาพดีงามครับคันนี้สภาพเรียกว่าสุดแล้วครับ ในราคา 275,000 บาทนะครับ สดก็เจรจาต่อรอง ผ่อนก็เตรียมเอกสารได้เลยนะครับ เน้นหาใช้งานนะครับ Altis ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดลำดับต้นๆแล้วครับ ถ้าพูดถึงการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่และการใช้งานนะครับ ฉะนั้นใครที่เข้าใจสนใจนะครับ ก็ไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับ ท่านจะพาเพื่อนหรือพาช่างไปเช็คก็ได้นะครับ เราซื้อรถคันละเกือบ 300,000 นะครับ จ้างช่างสัก 1,000 2,000 ค่าเสียเวลา ก็คงจะไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเราคุ้มครับ นั่นคือการลงทุนที่จะได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับ ฉะนั้นก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอไว้คร่าวๆนะครับ ใครที่ได้พิกัดได้เป้าหมายได้ไอเดียจากที่ผมนำเสนอนะครับ ก็ไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้สวยจริงครับ หน้าเดิมหลังเดิมจริงๆครับ น็อตไม่ขันเลยครับรุ่นนี้ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจ